ค่ะมาถึงช่วงบ้านฉันวันนี้นะคะไปดูกิจกรรมสร้างความสามัคคีของชาวบ้านพร้อมการเรียนรู้การรักษาความสะอาดและสิ่งแวดล้อมกับการแต่งกายด้วยวัสดุเหลือใช้การแข่งขันกีฬามหาสนุกสร้างเสียงหัวเราะความสนุกสนานเฮฮานะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งไปติดตามในช่วงท้ายรายการนะคะส่วนในช่วงบ้านฉันวันนี้ค่ะช่วงเดือน 10 จะมีงานบุญทางพระพุทธศาสนาที่เรียกกันว่าประเพณีกวนข้าวทิพย์ซึ่งสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะคะเพื่อรำลึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและยังคงแสดงถึงความรักและความสามัคคีของคนในชุมชนซึ่งทำให้พิธีดังกล่าวสามารถสำเร็จเสร็จสิ้นได้ค่ะ
ประเพณีกวนข้าวทิพย์เดือน10เป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบกันมาแต่โบราณ เป็นงานบุญ ที่พุทธศาสนิกชนจะรำลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเหตุการณ์ที่นางสุชาดาได้กวนข้าวทิพย์ถวายก่อนพระองค์ตรัสรู้1 วัน ประเพณีกวนข้าวทิพย์ซึ่งตรงกับวันขึ้น14 ค่ำเดือน10ปีนี้ชาวพุทธในเขตตำบลแม่ปะ ของอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก พร้อมใจกันจัดงานนี้ขึ้น เพื่อสืบทอดประเพณีอันดีงามในพุทธศาสนา
ก็รู้สึกปลาบปลื้มยินดีค่ะ กับพุทธศาสนาที่ มีประเพณีดีๆค่ะ ให้ชาวบ้านได้มาร่วมทำบุญด้วยกันค่ะ ทุกๆเทศกาล ก็อยากให้เขาได้เข้าวัดทุกๆเทศกาลทุกๆวัฒนธรรมไทยที่ประเพณีของศาสนาพุทธเนี่ยค่ะ ก็อยากให้เขามีส่วนร่วมตลอดทุกช่วงวัยค่ะโตเป็นหนุ่มเป็นสาวอะไรก็อยากให้เขาเข้าวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การได้มาร่วมประเพณี ไม่เพียงมีความสำคัญในเรื่องการสืบทอดเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือสำคัญที่สร้างความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในชุมชน ผ่านงานบุญที่ต้องอาศัยกำลังหลักอย่างชาวบ้าน เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้
เป็นการความสำคัญคือทำให้ชาวพุทธมีความศรัทธามีความสามัคคีในหมู่บ้าน ยกตัวอย่างวันนี้อย่างที่อาตมาได้ทำวันนี้ปรากฏว่าญาติโยมได้นำสิ่งของต่างๆ ที่ประกอบเป็นข้าวมัทุปายาต อย่างที่ท่านจะได้เห็นด้านข้างหลัง ซึ่งก็ประสบความสำเร็จหมายความว่าเกิดความสันติสุขเกิดความสามัคคีในหมู่บ้านของเรา ดังนั้นขอเรียนเชิญชาวพุทธทุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชน เมื่อมีเวลากิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาเป็นต้นว่าวันสำคัญทางพุทธศาสนา และประเพณีต่างๆเกี่ยวกับวันสำคัญของชาติเช่นวันแม่แห่งชาติวันพ่อแห่งชาติเนี่ยขอให้พวกเราจง จงเทิดทูนสถาบันของเรา ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้ยั่งยืนสืบต่อไป อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี
ในวันที่สังคมไทยแสวงหาความสุข สามัคคี และความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พิธีกรรมทางศาสนาและกิจกรรมทางสังคม ได้สะท้อนให้เห็นมุมเล็กๆมุมหนึ่ง ในการสร้างความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชน นักข่าวพลเมืองแม่สอดจังหวัดตากรายงาน